ต้องแยกกัน
หรือกู้ยืม อาร์ พี คนละเรื่องกันไม่เกี่ยวกัน
ต้องแยกกันคุณวิทัยชี้เห็นชัดมากเลยนะคะว่าเราเห็นวงจรการทำธุรกิจที่มีอัตราดอกเบี้ยแพงเกินไปกำไรมากเกินไปถึงแม้จะเป็นภาวะดอกเบี้ยขาขึ้นก็ตามแต่ขึ้นไปเยอะและต้องถอยลงมาในขณะเดียวกันตลาดออมทรัพย์หรือตลาดกู้ยืมทั่วไปอันนั้นก็ต้องขึ้นตามกลไกของธนาคารกลางโลกล่าสุดรัฐบาลตั้งคณะทำงานโดยจะมีกระทรวงการคลังในช่วงการขับเคลื่อนวิกฤตทั้งอาหารวิกฤตพลังงานธนาคารออมสินมีโจทย์อะไรเพิ่มเติมไหมคะทิ้งท้ายก่อนหมดเวลาวันนี้เชิญค่ะ
ครับ ครับไม่มีครับก็โจทย์เราก็ชัดเจนนะครับเราเป็นธนาคารเพื่อสังคมนะครับหน้าที่ผมต้องการสร้าง impact positive impact ที่ชัด ในการช่วยคนช่วยสังคมนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มาตั้งใจทำ พี อาร์ เลยตั้งใจมาช่วยคนให้ได้เป็นกอบเป็นกำนะครับแล้วก็ช่วยคนก็ต้องเกิดผลจริง เราก็ดำเนินการตามนโยบายรัฐบาลเต็มที่นะครับของท่านนายกท่านเรคลัง ท่านรองนายกสุพัฒน์พงศ์นะครับเราก็เป็นเครื่องมือดำเนินการเต็มที่ ถึงท่านไม่สั่งเราก็ทำนะครับท่านสั่งเราก็ยิ่งทำใหญ่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มาตั้งใจช่วยคนจริงๆไม่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอย่างอื่นเลยนะครับก็ต้องต้องเรียนอย่างนั้นครับ
ขอบคุณนะคะรู้ว่ายุ่งรู้ว่ามีงานเยอะมากกว่าจะได้คิวคุณวิทัยติดต่อมาตั้งแต่ต้นปีเหมือนกันขอบคุณที่ให้เวลารายการฟ้าใสบายสิริวัลเพราะเชื่อว่าคนฟังรายการนี้มีหลากหลายเพราะเราไปทั่วประเทศแต่สิ่งหนึ่งที่ฟังแล้วสบายใจแล้วก็ไม่ผิดหวังที่ได้ฟังวิธีคิดคำว่าช่วยคนคำว่าลดภาระหนี้ของคนไทยทั้งประเทศใครอาจจะเคยใช้บริการธนาคารพาณิชย์อาจจะใช้เงินกู้นอกระบบวันนี้สบายใจได้ว่าถ้าคุณเป็นรายย่อยๆและคุณรู้จักพวกเขาคุณแนะนำเลยธนาคารออมสินกำลังมีบริการใหม่ๆที่ช่วยได้จริงแล้วก็มีตัวเลขที่เมื่อกี้ยืนยันว่าช่วยได้เยอะพอสมควรขอบคุณทุกเวลาที่สละมานะคะแล้วก็เชื่อว่า
ยินดีครับ
เราจะเห็นเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในประเทศไทยจากธนาคารออมสินภายใต้การบริหารของคุณวิทัยรัตนากรดูแลสุขภาพและมีโอกาสแวะเวียนมาคุยกันใหม่ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดี
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
นั่นก็เป็นการได้สัมภาษณ์ได้พูดคุยกับคุณวิทัยเมื่อวันก่อนเพราะว่าช่วงเวลาที่จะต้องประชุมอยู่ตลอดเวลาก็เป็นความท้าทายของผู้นำองค์กรผู้นำประเทศทั้งโลกใช่ไหมคะตอนต้นรายการวันนี้ปุ้มสิริวัลรัตน์ก็ย่อข่าวเห็นบอกว่าตอนต้นเสียงไม่ออกนิดหน่อยงั้นเรามาทวนกันนิดนึงว่าวันนี้ข่าวที่น่าสนใจทั้งโลกคืออะไรเราปฏิเสธความจริงไม่ได้ว่ายูเครนรัสเซียไม่จบง่ายๆเพราะท่าทีที่ผู้นำเซเลนสกี้บอกโอ้เขา happy มากได้ไฮมามาละเป็นอาวุธที่เขาปรารถนาเขาจะเปลี่ยนเกมยูเครนจะต้องชนะแม้ว่าอานะบอริสจอนสันผู้นำของอังกฤษซึ่งมีบทบาทชัดเจนมาตลอดว่าเป็นเป็นผู้ที่มีความสำคัญในการสนับสนุนกับเซเลนสกี้คือไปพบเซเลนสกี้ถึงสองครั้งแต่ปรากฏว่าจากที่การเขาแต่งตั้งรองประธานวิปแล้วก็มีคดีอื้อฉาวอยู่ก็ทำให้เกิดการลาออกรัฐมนตรีสุดท้ายเนี่ยทีมคณะรัฐมนตรีและทีมทำงานของบอริสจอนสันลาออกถึงหกสิบคนเลยค่ะนั่นเองเป็นจุดหนึ่งที่พอกรรมการซักฟอกมากๆกรรมาธิการเมื่อวานของเขาเนี่ยบอริสจอนสันก็ยอมรับว่าเขาแต่งตั้งโดยที่เขาไม่รู้ว่าคนนี้มีประวัติที่ไม่ดี ก็เลยเป็นที่มาที่ไปสี่โมงเย็นเมื่อวานข่าวทั้งโลกเวลาในประเทศไทยเนี่ยข่าวทั้งโลกไม่มีข่าวไหนเลยนอกจากนายกอังกฤษลาออก นะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่ผู้นำเจอแรงอัดแรงประทะจากหลายเรื่องถ้าคุณพลาดบ่อยๆสุดท้ายก็ไม่นักไม่ไม่ง่ายนักในการที่จะยืนอยู่ในจุดเดิมแต่เขายังรักษาการนายกรัฐมนตรีไปจนถึงตุลาคมนะคะที่พรรคจะมีการประชุมเลือกหัวหน้าใหม่ไม่ใช่เป็นการเปลี่ยนรัฐบาลเพราะว่าอังกฤษเนี่ยเขามีกฎหมายชัดเจนว่า อันนี้ไม่ใช่การยุบสภา แต่เป็นแค่การลาออกของหัวหน้าพรรคก็หมดตำแหน่งหมดวาระไปโดยปริยายก็ต้องรอเวลาเลือกใหม่ทั้งที่ต้นปีหน้าอังกฤษจะมีการเลือกตั้งอย่างที่เราเสนอข่าวคุยกันไปเมื่อวานสิ่งที่น่าสนใจเหล่านี้ถูกเรียบเรียงยังไงวันนี้เราต้องมองแล้วค่ะว่า ราคาน้ำมันดิบที่ทำท่าย่อตัวต่ำกว่าร้อยแล้วก็ทำให้วันนี้เราได้เติมน้ำมันเบนซินที่ราคาถูกลงแต่ดีเซลไม่ถูกลงนั่นหมายความว่าอะไรนั่นก็หมายความว่า ผลิตสินค้าและบริการทั้งหลายต้นทุนยังเท่าเดิมนะคะอาจจะต้องมีโอกาสเพิ่มขึ้นหรือเปล่าเพราะล่าสุดราคาน้ำมันก็ดีขึ้นกลับไปอีกแล้วสิ่งเหล่านี้เราเรียกว่ากลไกการตลาดการลงทุนของโลกไม่นิ่งเลยเราได้ยินข่าวข่าวประกาศจากประเทศซิมบับเวค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ซิมบับเวยกเลิกการใช้ดอลลาร์แต่ทำเหรียญทองคำ เขาอาศัยจังหวะที่ว่าตอนนี้ทุกคนว้าวุ่นว่าอ้าวตกลงเงินเฟ้อเนี่ยค่าเงินมันจะเสื่อมลงนะเงินต้องใช้เยอะๆกว่าจะซื้อของได้สักอย่างหนึ่งคนก็เลยวิ่งไปหาสินทรัพย์ที่มีมานาน ห้าพัน กว่าปีก็คือทองคำซิมบับเวก็ทำเหรียญทองคำออกมาค่ะถูกพูดถึงเยอะทีเดียวในวงการการลงทุนพอพูดถึงตรงนี้ย้อนไปนิดตอนต้นรายการที่พูดถึงว่า สภาของรัสเซียนะเขาก็มีการอนุมัติไม่ใช่อนุมัติสิผ่านกฎหมายวาระที่หนึ่งในเรื่องของการให้เอกชนเรื่องของประชาชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการเติมเต็มงบประมาณของประเทศใน ในการต่อสู้กับยูเครนค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้สงครามยูเครนรัสเซียไม่จบง่ายๆฤดูหนาวที่กำลังจะมาเยือนอาจจะหนาวเหน็บกว่าทุกครั้งก็ได้ในวันที่ประเทศไทยกรมอุตุนิยมวิทยาก็เตือนแล้วว่าฝนจะตกหนักนะคะเกือบทุกภาคของประเทศทีเดียวเตรียมรับมือกันไว้สักนิดนึงจะได้ไม่ต้องอะไรนะรถติดบนถนนเนาะแต่ที่น่าสนใจกว่านั้นค่ะเมื่อวานกรุงเทพมหานครที่ลานคนเมืองเขามีการฉายหนังกลางแปลง ก็สร้างความอะไรนะสดชื่นให้กับคนกรุงเทพมหานครโดยการ วิธีคิดของท่านผู้ว่าชัชชาติซึ่งตอนนี้ก็ทำหลายๆเรื่องเหมือนกันที่ดูน่าสนใจ แต่ในวันที่กระทรวงสาธารณสุขบุคลากรทางสาธารณสุขเริ่มออกมาพูดแล้วค่ะว่า บี เอ สี่ สี่ บี เอ จุดสี่จุดห้า เนี่ยกำลังมาแรงเหลือเกินดูเหมือนอัตราการติดเชื้อนะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าแว่วแว่วว่าเขาจะเอากฎหมายฉุกเฉินเนี่ยพรบฉุกเฉินเนี่ยกลับมาใช้ มามายืดอายุใช้ต่อรวมทั้งอาจจะลดวันกักตัวเพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่ว่าคุณจะไปร่วมกิจกรรมที่ไหนอย่างน้องๆนี่ที่ Yes Indeed ใช่ไหมคะวงนี้ดังมากที่สยามสแควร์คนดูก็เยอะเหลือเกินเมื่อวานลานคนเมืองฉายหนังกลางแปลงครั้งที่หนึ่งก็คืนชีวิตชีวาให้กับพ่อค้าแม่ค้ารอบๆตรงนั้นหนังเรื่องแรกที่เขามาฉายเมื่อคืนนี้ชื่อสองสี่เก้าเก้าอันธพาลครองเมืองพระเอกของเรื่องก็ไปด้วยนะคะคุณติ๊กเจษฎาพรผลดีพูดคุยสัมภาษณ์กับนายกสมาคมหนังกลางแปลงประโยคนึงที่น่าสนใจและนำมาพูดถ้าใครอยู่ในวัยของปุ้มศิริวัลย์นพรัตน์นี่คงเคยดูหนังกลางแปลงเนาะในอดีตจะเป็นจะเป็นสิ่งที่คู่กับคนไทยในความ รื่นเริงบันเทิงใจ จะมีงานมีอะไรก็ตามแต่พอได้ฟังว่านายกสมาคมหนังกลางแปลงก็พูดว่าสองปีโควิดเนี่ยหนักเลยเพราะปกติหนังกลางแปลงที่มีอยู่ในช่วงเวลาที่ผ่านมามักจะฉายในงานแก้บน แต่ตอนนี้ได้กลับมาคึกคักมาเปิดตัวที่นี่เขาเชื่อว่าคนจะให้ความสนใจหนังกลางแปลงและหนังกลางแปลงจะเป็นการทลายกำแพงของคนรุ่นใหม่ที่มักจะดูทุกอย่างผ่านมือถืออาจจะได้รับรู้ถึงความสำคัญของการเจอเจอกันได้พูดคุยกันได้เจอหน้าเจอตากันแต่ถ้าคนรุ่นปุ้มนี่คือเข้าไปโรงหนังกลางแปลงเมื่อก่อนไปโรงหนังสังกะสีกั้นรั้วสังกะสีพอซื้อตั๋วเข้าไปเสร็จก็จะมีเตียงผ้าใบก็เอาเตียงผ้าใบไปกางในจุดที่เราอยากดูเอออยากอยากอยากนอนตรงไหนเพื่อจะดูหนังก็ทำไปแต่จำได้ว่ามีโอกาสดูไม่เขียนเพราะตอนนั้นเด็กมากแล้วก็หายไปกลายเป็นโรงหนัง วันนี้โรงหนังก็เริ่มกลับมามีชีวิตชีวาแต่โรงหนังเองก็แข่งกับสตรีมมิ่งอย่าง Netflix ใช่ไหมคะ โลกไม่เคยหยุดนิ่งนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังโลกเปลี่ยนตลอดเวลาแต่ข่าวนี้น่าสนใจทิ้งท้ายกับข่าวนี้นิดก่อนจะหมดเวลาในช่วง เจ็ดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกานะคะเขาบอกว่าผลการศึกษาล่าสุดโดยองค์กรสหประชาชาติที่ได้รับการเผยแพร่ออกมานะคะว่าในช่วงสามเดือนแรกของสงครามยูเครนปัจจัยที่เป็นต้นทุนพลังงานอาหารโลกพุ่งขึ้นอย่างมากจนทำให้อัตราเงินเฟ้อพุ่งสูงเป็นประวัติการณ์และก็ส่งผลให้คนจำนวน เจ็ดสิบเอ็ด ล้านคนต้องตกอยู่ในภาวะยากจน ผู้บริหารสูงสุดของโครงการของ ยู เอ็น ดี พี เนี่ยเขาบอกเลยว่า เป็นการแถลงข่าวจากออนไลน์นะคะวิเคราะห์สถานการณ์ในประเทศกำลังพัฒนาจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ประเทศชี้เห็นว่าการปรับขึ้นของราคาสินค้าโภคภัณฑ์หลักต่างๆเริ่มมีผลกระทบร้ายแรงและฉับพลันต่อครัวเรือนที่มีฐานะยากจนที่สุดในโลกเรียบร้อยแล้วหยิบตรงนี้มาพูดเพราะที่เมื่อกี้คุณวิทัย เอ็ม ดี ของธนาคารออมสินมาพูดจะเห็นมุมนึงว่า ปัญหาของหนี้สินหรือภาวะครัวเรือนบ้านเรามันเป็นปัญหาเชิงระบบโครงสร้าง แค่ธนาคารเดียวที่หยิบมาคุยกันช่วยอะไรไม่ได้มากนักแต่เห็นมุมสะท้อนอันหนึ่งว่าคุณวิทัยลงไปแก้ในตลาดที่อัตราดอกเบี้ยโหดร้ายและรุนแรงเหลือเกินนั่นคือเช่าซื้อขายฝากมอเตอร์ไซค์ทั้งหลายทะเบียนรถยนต์มีเพื่อนที่รู้จักมีน้องที่รู้จักบอกว่าธุรกิจพวกนี้ค่ะดอกเบี้ยถ้าไปคำนวณจริงๆ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฟังตัวเลขแล้วนึกภาพออกเลยใช่ไหมคะว่าการทำธุรกิจถ้าไม่มีจริยธรรมควบคุมหรือกฎเกณฑ์มองผ่านไป ความไม่สมดุลก็จะเกิดขึ้นได้ด้วยเหมือนกันเนาะตรงนี้น่าคิดใช่ไหมคะในวันที่ราคาขายไข่หน้าแผงหน้าฟาร์มไม่ใช่หน้าแผงหน้าฟาร์มของสหกรณ์สามแห่งที่ประกาศเรียบร้อยแล้วว่าต่อไปนี้ราคาไข่แต่ละแผงที่หน้าฟาร์มจะขึ้นไปอีกหกบาทเพราะราคาอาหารเลี้ยงเลี้ยงไก่เนี่ยมันพุ่งตัวสูงขึ้นแต่กระทรวงพาณิชย์ก็บอกว่าอาจจะจัดสินค้าราคาถูกออกมาขายกัน ทุกมุมมีเรื่องที่เราต้องติดตามเราจะใช้ชีวิตยังไงออกแบบไม่เหมือนกันนะคะอยู่ที่ว่าคุณมีต้นทุนอย่างไร ในวันที่นักกีฬาวอลเลย์บอลไทยนักตบสาวไทยก็ทำให้คนไทยภาคภูมิใจว่าเข้าสู่รอบประวัติศาสตร์รอบแปดทีมสุดท้ายเนาะของ Nation League วันที่สิบสี่สัปดาห์หน้าเขาจะแข่งขันอีกทีหนึ่งกับประเทศเจ้าภาพซะด้วยตุรกีหรือตุรเกีย เรื่องการกีฬาทำให้เราชื่นใจร่วมแรงร่วมใจกันเชียร์จริงๆเรารวมกันได้หลายเรื่องแต่บางเรื่องความคิดเราแตกต่างกันแต่สุดท้ายเราเป็นคนไทยเหมือนกันเพราะฉะนั้นนับเวลาถอยหลังเดี๋ยวเราจะฟังเพลงชาติไทยเคารพเพลงชาติไทยภูมิใจในความเป็นเอกราชของชาติไทยทิ้งข่าวค่ะทิ้งท้ายข่าวนี้นิดเดียวค่ะก่อนจะฟังทั้งหลายทั้งปวงที่น่าสนใจนั่นก็คือว่า ตอนนี้การประชุม จี ยี่สิบ ที่ประเทศอินโดนีเซียเรากำลังลุ้นกันว่าเขาจะพูดถึงเรื่องยูเครนรัสเซียแน่นอน จีนที่เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศที่พูดคุยกับรัฐมนตรีต่างประเทศของอินโดนีเซียว่าน่าจะมีการเจรจาได้แล้วก่อนที่ทั้งโลกจะสะเทือนกับเรื่องของภาวะขาดแคลนอาหารแล้วศรีลังกาซึ่งทำการกู้เงิน ไอ เอ็ม เอฟ นี่นะคะล่าสุดก็ไม่ง่ายเดิมประเทศศรีลังกาคือคือประเทศกลุ่มประเทศกำลังพัฒนา แต่วันนี้ประเทศศรีลังกากลายเป็นประเทศล้มละลาย นายกของเขาบอกเลยว่าจุดนี้นี่เองทำให้การพิจารณาเงื่อนไขของ ไอ เอ็ม เอฟ ที่คุยจบแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วกลับไปเนี่ยสาหัสมากทีเดียวจนศรีลังกาก็ไม่แน่ใจว่าจะทำตามเงื่อนไข ไอ เอ็ม เอฟ ได้แค่ไหน ล่าสุดนายกศรีลังกาโพสต์ Twitter ค่ะ ถึงปูตินถึงผู้นำรัสเซียว่าขอใช้น้ำมันเป็นราคาเงื่อนไขกู้มีเงินเมื่อไหร่จะใช้ค่าน้ำมันเพราะตอนนี้ศรีลังกาหลายๆคนต้องอยู่กับบ้านไม่มีน้ำมันใช้พักแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อกับน้องคนหนึ่งที่น่าสนใจในแวดวงข่าวรุ่นใหม่แป๊บเดียวค่ะ